โอ้ยขายทั้งวัน ยังไม่ถึง300เลยแม่ แม่ไปไหนเนี่ย โอ้ยปล่อยให้ยืนขายคนเดียว ร้อนก็ร้อนแม่ก็ไม่มาช่วย เพิ่งทำงานยังไม่ทันถึง2 ปีบริษัทก็ปิดอีกแล้ว
เมจิแล้วเมจิจะไปทำอะไรต่อเนี่ย
โอ้ยก็ต้องไปสมัครงานใหม่อ่ะพี่ใหม่
โหยังจะไปสมัครงานอยู่เหรอ
อ้าว ก็ต้องไปสมัครงานใหม่สิแล้วพี่ใหม่จะไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ความฝันพี่ก็คือพี่จะไปเปิดร้านกาแฟนะ
โหร้านกาแฟมันต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะ
ใช่ไงพ่อพี่อ่ะให้เงินทุนมา3 ล้าน
โอ้น่าอิจฉาจัง
ทำได้อยู่แล้วแหละ3 ล้าน
เฮ้ย เอา อะไรเมจิ โครมครามเชียวมีอะไรลูก
หนูตกงานแล้วนะแม่
เอ้า ตกงานก็หาอะไรทำใหม่ได้นี่ลูก
ไม่อะแม่หนูว่าจะอยู่บ้านสักพักเหนื่อย
เอ้า อยู่บ้านแล้วจะเอาเงินที่ไหนกินใช้
ก็แม่มีเงินเก็บอ่ะขอยืมหน่อยนะแม่
ไม่เอาหรอกเมจิ โตจนป่านนี้แล้วจะมาให้แม่เลี้ยงอยู่บ้านเฉยๆแม่ไม่เอาหรอกนะเมจิ
โอ้แม่ขนาดพี่ใหม่อ่ะพ่อเขายังให้เงินไปตั้งตัวตั้ง3 ล้านอ่ะไปเปิดร้านกาแฟอ่ะแม่ หนูขอยืมไปเปิดร้านกาแฟหน่อยนะแม่
ไม่เอาไม่เอาเมจิ เมจิแม่มีเงินก็จริงนะเมจิ แต่แม่ก็ต้องเก็บไว้ตอนที่แม่เกษียณไง ตอนนี้แม่ทำงานได้อยู่แม่ก็เก็บเงินไว้พอแม่เกษียณนะแม่จะได้ไม่ต้องลำบากเป็นภาระของลูกหลานแม่ก็ใช้เงินของแม่ไงลูก
โหแม่ให้ยืมนิดหน่อยเองก็ตอนแก่หนูจะได้เลี้ยงแม่ไง
เมจิ เมจิจะเอาตัวเองไม่รอดเลยจะมาเลี้ยงแม่ได้ยังไง เอางี้ แม่ คิดว่าเมจิหาอะไรทำดีกว่าแม่จะให้เงินทุนเมจิ2,000
2 ล้าน
บาท หาอะไรเล็กๆทำไปก่อนนะลูกนะแม่ให้เงิน 2,000 นะ
2,000มันจะไปทำอะไรได้แม่
ได้สิลูกได้สิ 2,000 นะลองทำไปก่อนถ้าเกิดว่าเราทำไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียเงินไปเยอะไงเมจิดีไหม
2,000
เออน่าไปเก็บของไปอาบน้ำอะไรก่อนไปนะทำใจให้เย็นๆไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวลงมากินข้าวนะ เอออาบน้ำเย็นๆชื่นใจนะลูกนะ เฉาก๊วยจ้าเฉาก๊วยดับกระหายนะจ๊ะ
แม่มันร้อนอ่ะ หนูว่าเราไปเช่าที่กันไหมอ่ะ
ร้อนก็ทนสิเมจิอดทนนะลูกนะ
ขายไม่ได้สักแก้วเลยเนี่ยแม่ร้อนก็ร้อน
ก็เดี๋ยวก็ลูกค้าก็มาเราเพิ่งเปิดร้านเอง
หนูว่าไปเช่าที่เถอะแม่
เมจิถ้าไปเช่าที่แล้วเกิดขายไม่ได้ก็เสียตังค์ฟรีนะลูกค่ามัดจำเขายึดเราไปหมด
โอ้แม่ก็ไปแต่งร้านสวยๆหามุมถ่ายรูปเดี๋ยวลูกค้าก็เข้ามาเองแหละแม่
ไม่เอาเมจิ รู้หรือเปล่าร้านกาแฟอ่ะ 80% อ่ะเขาเจ๊งกันไปนะเมจิรู้หรือเปล่าแม่เสียดายเงินตั้งหลายล้านไม่เอาเนี่ยอดทนนี่แหละ เฉาก๊วยจ้าเฉาก๊วย ขอบคุณค่ะ เฉาก๊วยดับกระหายนะจ๊ะ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนะมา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 
โอ้ยเหนื่อยอะแม่
เป็นไงอะลูกฮะ
ดูดิแม่
โอ้ย
ขายทั้งวัน ยังไม่ถึง300เลยแม่
ขี้บ่นจังเลยเรา
ร้อนก็ร้อน
เมจิขายได้แค่นี้ก็หรูแล้วลูกคนยังไม่ค่อยรู้จักเราเท่าไหร่ถ้าเขารู้จักนะ เราจะขายดีกว่านี้ก็ได้เมจิ
มันร้อนอะแม่
ก็เนี่ยดูซิถ้าขายทุกวันนะเกือบได้เท่าเงินเดือนเมจิแล้วนะ
เอาก็ที่หนูทำงานอะมีห้องแอร์อันนี้มันตากแดดไม่มีห้องแอร์มันร้อนอะแม่มันเหนื่อย
ไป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 ร้อนเหนื่อยก็ถอดผ้ากันเปื้อนออกมาแล้วก็ไปอาบน้ำไปลูกไปไปไป เดี๋ยวก็หาย
โอ้ ยเหนื่อยจริง
เหนื่อยอ่ะ นอนพักก็หายลูก
เฉาก๊วยค่ะเฉาก๊วย แม่ไปไหนเนี่ย โอ้ยปล่อยให้ยืนขายคนเดียว ร้อนก็ร้อนแม่ก็ไม่มาช่วย ร้อนก็ร้อน
ว่าไง
แม่ไปไหนมาเนี่ยให้หนูยืนขายคนเดียวตั้งนานร้อนก็ร้อน
บ่นเก่งจริงนะเราเนี่ยนี่ไงแม่ไปพิมพ์ป้ายนี้มาเห็นไหมเมื่อวานน่ะที่เราขายไม่ได้เยอะอ่ะคนเขาขับรถผ่านไปผ่านมาเขาคงไม่รู้ว่าเราขายอะไรแม่ก็เลยเนี่ยไปซื้อเทปกาวมาแล้วก็ปริ้นเนี่ยง่ายๆลองติดดูเนาะวันนี้เผื่อจะขายได้เยอะนะลูกเนาะ
ป้ายแค่นี้นี่นะแม่
เฮ้ยดีกว่าไม่มีนะเมจิมามามา
ร้อนก็ร้อน
ถือนะลูกถือไว้ อ่ะ กรรไกรตัดนี่ อ้าวปิดไปก่อน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเมจิ ง่ายๆเห็นไหม โอเคละ น้ำแข็งอีกลูกใส่น้ำแข็งมาเดี๋ยวแม่เทให้ แพนด้า ไม่ไปละ
412ครับ
จ้าขอบใจนะจ๊ะ
ดูซิวันนี้ได้เท่าไหร่
ไหนมาดูซิเจ๊เมจิ
โห วันนี้ได้เห็นแบงค์พันแล้วอะแม่ โอ้ยอดขาย1,000 กว่าบาทเลยอะแม่ถ้าขายอย่างนี้ได้ทุกวันนะ เดือนหนึ่งหนูได้30,000 กว่าเลยนะแม่
แซงเงินเดือนไปแล้วนะเมจิ
ก็ใช่นะสิ
เป็นไงล่ะเมจิเห็นไหม ถ้าเราลงแรงนะเราเหนื่อยอ่ะ เรานอนหลับพักผ่อนเราก็หายแต่ถ้าเราลงทุนเป็นล้านสองล้านอ่ะเมื่อไหร่เราจะได้ทุนคืนละลูก
จริงด้วย
เอาลูกค้ามาแล้วลูกค้ามา
เฉาก๊วยไหมคะ เฉาก๊วยกี่แก้วดีคะ เฉาก๊วยค่ะเฉาก๊วยนมสดค่ะ
เอาเฉาก๊วยแก้วหนึ่งครับ
อ้าวพี่ไม้
เอามาขายเฉาก๊วยร้านเล็กๆแค่นี้เหรอ อ๋อแล้วเมื่อไหร่จะรวยเนี่ย
โหพี่ใหม่ก็พอมีพอกินน่ะขายได้วันละ3,000 บาทเอง
ฮะ
จะไปสู้เสี่ยใหม่ได้ไงล่ะร้านกาแฟใหญ่โต
ขายได้วันละ3,000เลยเหรอ
ตกใจอะไรขนาดนั้นน่ะเสี่ยใหม่
โหร้านกาแฟพี่อ่ะขายได้วันหนึ่งยังไม่ถึงพันเลย
จริงเหรอ
ใช่ก็ค่าลูกน้องแทบจะไม่พอเลยเนี่ยไหนจะค่าไฟ
อ๋อ
พ่อพี่อะทวงเงินเช้าเย็นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดเดี๋ยววันนี้หนูเลี้ยงเองเดี๋ยวจะทำให้สุดฝีมือเลย
ไหนขอดูดิทำยังไงอ่ะ
นี่แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วเลย รอแป๊บเดียวเดี๋ยวได้
ว่าไงเจ๊เมจิ ช่วงนี้อ่ะไม่เรียกใช้บริการแม่เลยนะ
อ๋อแม่ ลดต้นทุนนะแม่อันไหนทำเองไหวก็ทำเองไม่ต้องเสียเงินจ้างใคร
เดี๋ยวนี้งกใหญ่เลยนะเรา ยอดขายดีขนาดเนี้ย เหลือเงินน่ะไปจ่ายค่าเช่าร้านได้ละมั้งไปไหมไม่ไปส่งหาเช่าร้าน
ไม่อะแม่ อยู่แบบนี้อะดีอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟเงินเหลือเยอะ
เหมือนจะขาดทุนยังไงไม่รู้นะเมจิ
ขาดทุนได้ไง
แม่เนี่ยเหมือนแม่จะขาดทุน
อ๋อ ก็ไม่ขาดทุนไงหนูไม่ขาดทุนอ่ะนี่เงินแม่2,000
ค่าอะไรเมจิ
หนูช่วย ค่าไฟแม่
ขอบใจมากนะลูกแต่จริงๆอ่ะไม่ต้องให้แม่ก็ได้ ความสุขของแม่นะแค่เห็นเมจิเอาตัวรอดแม่ก็สบายใจแล้วลูก
เก็บไว้เถอะแม่ถือว่าหนูช่วยนะ
ขอบใจมากนะลูกนะ